สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้ผมก็ จะมาร่วมงาน ในนามแขก งานแต่งของเพื่อนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วคนโอมานเนี่ยเขาจะแต่งตัวกันโดยใช้มิซอสนะคือผ้าสารบัญและก็ถือไม้เท้าถือเป็นการให้เกียรติให้เกียรติแก่ผู้จัดงานนะครับซึ่งปกติแล้วในโอมานเนี่ยเขาจะมีมัจลิสเห็นไหมมัจลิสเนี่ยคือเป็นห้องโถงนะครับไว้สำหรับ จัดงาน นะครับแล้วก็จัดเลี้ยงแขกผู้ที่จะมางานแต่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโดยปกติเนี่ยคนโอมานจัดงานแต่งกันนะ กลางคืนครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ ส่วนนี้ก็เป็นรถ ของเจ้าบ่าวนะครับก็ได้ถึงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหม ก็ทุกคนก็จะมาต้อนรับ ส่วนรถของเจ้าบ่าวก็จะมีการ ใส่ ติด พวก โบต่างๆอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอินชาอัลลอฮ์ จะเห็นได้ว่าพอแขกเข้ามาเนี่ย พี่น้องของ ผู้จัดงานก็จะมีการต้อนรับแล้วก็ให้ ก็ทักทายนะครับแขก ประมาณนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เรามาดูข้างในกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงกันอินชาอัลลอฮ์ครับ ส่วนนี้เราก็เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมว่าเรามาดูบรรยากาศว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เราทราบครับว่า หลังจาก2 ปีเกือบ2 ปีไม่มีการจัดงานแต่งนะครับ เพราะว่าระยะการปลดล็อก นี่คือห้องโถงในการจัดงานแต่งครับส่วนนี้ก็จะเป็นอิหมัมนะครับเห็นไหม คนที่อยู่ตรงกลางเป็นอิหมัม ในการรับนิกะห์ครับผม ส่วนนี้ก็มาเลยครับผม นี่ก็มาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า อะไรนะ เจ้าบ่าวนะครับ มาแล้วครับผม
فقل نعم قبلتها.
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 بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في دار السلامة والقبول الكرام. انتهت سنة عقد الزواج الشرعية ليلة الكريم، وكونوا على ذلك من الشاهدين، والله خير شاهد وهو أحكم.
ส่วนนี้ก็จะเป็น ขนมหวานโอมานนะครับ หลังจากที่งานแต่งแล้วเนี่ย ทางเจ้าภาพก็จะเสิร์ฟขนมหวานนะครับเนี่ย ก็แจกให้กับ แขกผู้ที่มานะครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับว่าเป็นไง เนี่ย สั้น หลังจากที่ทำการ พิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เราก็ได้กินขนมหวานแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้กินข้าวต่อครับเห็นไหม จากนั้นก็อาหารก็จะถึงแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ ไว้เลี้ยงแขกนะครับ ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลัง ทักทาย ผู้ เจ้าบ่าว